สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
อ่ะกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกคนทุกท่านเลยนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้คุณพี่จ๋าใครนะครับที่รอเลขรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมก็คือพรุ่งนี้นะครับใครรอเลขรัฐบาลไทยคุณพี่จ๋ากดแชร์รัวๆไปเลยครับ ใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซใครรอสายด่วนใบแดงใครรอใบแดงรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามคุณพี่จ๋าเลขที่ออกอยู่ด้านหน้าคุณพี่แล้วใครอยากมีโชควันนี้ใครอยากมีลาภวันนี้งวดนี้ใครอยากรวยอยากเฮงอยากปังขอเสียงพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยหน่อยครับนะใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยครับใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซเลยนะครับใบแดงรัฐบาลครับงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมมาถึงแล้วนะคุณพี่นะพรุ่งนี้หวยออกแล้วนะครับไม่รู้ว่ามีเลขอะไรในใจกันหรือยังคุณพี่จ๋าแต่ว่าวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยมาจุดกำยานไว้ให้สำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเลยนะครับมาจุดกำยานไว้ให้สำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเลยสวัสดีคุณปัญจรัตน์ครับสวัสดีคุณกัญจนาด้วยนะครับผมไลฟ์สดนี้เนี่ยขอสักสามร้อยแชร์พอแล้วเนาะขอสักสามร้อยแชร์พอคุณพี่จ๋าใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซนะครับอ่าสวัสดีคุณวันเพ็ญครับผมนะครับผมอ่าโอเคครับผมเมื่อเย็นนี้เนี่ยใครถูกหวยบ้างขอเสียงหน่อย ใครถูกหวยฮานอยเมื่อเย็นนี้ขอเสียงหน่อยจากคุณพี่จ๋าเออนะคุณพี่นะสวัสดีคุณบุหลันครับสวัสดีคุณทองเพชรด้วยคุณพี่จ๋าวันนี้นะครับเนี่ยนะครับเฮียตีคนรักหวยเนี่ยก็ได้เลิกงามยามดีนะวันนี้มาจุดกำยานให้นะครับเป็นธูปหวยเนาะนะครับเป็นกำยานกุมารเทพนะคุณพี่นะใครอยากได้เลขเด็ดนะขอพรอธิษฐานกันได้เลยนะครับวันนี้เนี่ยหน้าไลฟ์สดตรงนี้เลยนะครับขอพรอธิษฐานปู่ไข่วัดเจดีย์ตรงนี้กันหน่อยคุณพี่จ๋าสาธุรวยสาธุรวยสาธุรวยขอให้พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านร่วมกันพิมพ์คำว่าสาธุรวยสาธุรวยสาธุรวยจากคุณพี่จ๋านะครับใบแดงรัฐบาลโอเคเดี๋ยวไลฟ์สดนี้เฮียจะให้แคปนะครับเดี๋ยวเฮียจะให้แคปใครเข้ามาแล้วคุณพี่จ๋าเห็นจ้ะแต่แค่ไม่อยากอ่านเท่านั้นเองเนาะนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วนะครับกดแชร์ให้เฮียด้วยใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซนะครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยจ้า อ่ะโอเคครับคุณพี่ครับเดี๋ยวขอเช็คหน่อยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยไลฟ์สดเฮียตีเนี่ยมีคนแชร์ให้เท่าไหร่แล้วนะครับมีคนแชร์ให้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวขอดูหน่อยคุณพี่จ๋าเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับมีคนแชร์ให้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวขอดูหน่อยนะคุณพี่นะนะครับเอามาคุณพี่จ๋าสาธุรวยสาธุรวยสาธุรวยจ๋าร่วมกันพิมพ์นะครับร่วมกันพิมพ์เลยนะคุณพี่นะตอนนี้นะครับเนี่ยตอนนี้เนี่ยยอดแชร์ทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามแชร์หนึ่งร้อยแปดสิบสามแชร์คุณพี่จ๋าไลฟ์สดนี้เฮียตีขอพี่น้องคนรักหวยนะครับนะสักห้าร้อยแชร์แล้วกันนะขอสักห้าร้อยแชร์แล้วกันเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยกันหน่อยคุณพี่จ๋าสามสิบธันวามาถึงแล้วสามสิบธันวามาถึงแล้วใครไม่รู้จักเฮียตีไม่ต้องเสียใจไม่ต้องร้องไห้ไปนะครับใครที่ไม่รู้จักเฮียตีบอกได้เลยว่าคุณพลาดมากคุณพี่จ๋าเดือนนี้ทั้งเดือนเฮียสัญญากับเขาไว้ว่านะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคุณพี่นะใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดเฮียตีนะไม่ว่าหวยอะไรก็ช่างเฮียจะบอกว่าเฮียจะเน้นให้ทุกหวยให้ถูกกันทุกวันยันสิ้นปีไปเลยถือว่ารับโบนัสกันไปเลยจ้ะ ตอนนี้หนึ่งร้อยแปดสิบสามแชร์คุณพี่จ๋าใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซกราบขอบพระคุณนะครับในนิมิตอันดีงามนะครับกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยจริงๆนะครับที่เหนียวแน่นและรักเฮียเฮียตีจริงๆคุณพี่จ๋าโอ้โหลิ้นพันหมดแล้วนะครับที่รักเฮียตีจริงๆคุณพี่จ๋ากราบขอบพระคุณจริงๆครับผู้ที่มีน้ำใจเนาะนะครับบอกแล้วว่าเวลาคุณพี่คุณป้าคุณอาคุณอานะครับถูกหวยถูกเลขกันเนี่ยเฮียตีไม่ได้ขออะไรมากเลยขอแค่กำลังใจจากพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับขอห้าร้อยแชร์ได้ไหมแปดร้อยคนตรงนี้ ขอห้าร้อยแชร์ได้ไหมคุณพี่จ๋าเพื่อเป็นมาลัยน้ำใจแก่พี่น้องนะครับแก่เฮียตีคนรักหวยนะครับผมนะขอมาลัยน้ำใจนะขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งไลค์ครับไลฟ์สดนี้ครบห้าร้อยแชร์พรุ่งนี้ขอให้รวยพรุ่งนี้ขอให้ปังนะครับใบแดงนะครับวันนี้เนี่ยเฮียให้วันนี้เลยคืนวันที่ยี่สิบเก้าก็คือวันนี้เนี่ยเฮียจะเรียกคืนนี้ว่าคืนหมาหอนคุณพี่จ๋าอ่ะคุณพี่ครับแปดร้อยคนตรงนี้เฮียเชื่อเหลือเกินว่าต้องมีคนนะครับนะที่นะครับติดตามรับชมเฮียตีมานานบางคนสามเดือนบางคนสองเดือนบางคนหนึ่งเดือนนะครับใครที่ติดตามเฮียตีมานานขอคนละหนึ่งคอมเมนต์รัวๆมาเลยครับว่าเฮียตีคนรักหวยเนี่ยแม่นไหมคุณพี่จ๋าเฮียตีคนรักหวยเนี่ยแม่นไหมครับขอถามพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยตรงนี้หน่อยนะครับใครเข้ามาแล้วขอให้พิมพ์คำว่าสาธุรวยคุณพี่จ๋าแปดร้อยคนตรงนี้ถามพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับเฮียตีคนรักหวยเนี่ยแม่นจริงไหมคุณพี่ครับใครที่คิดว่าเฮียตีแม่นพิมพ์คำว่าแม่นมาใครที่บอกเฮียตีไม่แม่นพิมพ์มาเลยเดี๋ยวเฮียจะให้ดูเดี๋ยวเฮียจะให้ดูว่าเฮียตีคนรักหวยเนี่ยแม่นจริงไหมนะครับใครที่ติดตามเฮียมานานนะครับหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนบางคนติดตามมาหนึ่งปีบางคนติดตามมาห้าหกเดือนคุณพี่จ๋าช่วยกันร่วมพิมพ์หน่อยว่าเฮียตีคนรักหวยเนี่ยแม่นจริงไหมอ่าเฮียตีคนรักหวยเนี่ยแม่นจริงไหมคุณพี่จ๋านะครับอ่าคุณพี่ครับมา ไม่เชื่อไปดูได้เลยเนี่ยไปดูได้เลยไปดูได้เลยนี่ฮะนี่ฮะ ดูครับดูครับดูครับ ไปดูได้เลยใบแดงเฮียตีเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าใครนะครับเออติดตามมาสามเดือนแล้วคุณทัศนีคอมเมนต์บอกเฮียหน่อยซิว่าเฮียตีเนี่ยแม่นไหมคุณพี่จ๋าเฮียตีเนี่ยแม่นไหมแปดร้อยกว่าคนดูตรงนี้คอมเมนต์บอกเฮียหน่อยนะครับผม อ่ะสวัสดีและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับและคนที่เป็นคนเก่าๆเนาะเป็น เอฟ ซี คนเก่าๆนะครับที่ติดตามเฮียตีมานานนะคุณพี่นะนะครับเมื่อเย็นนี้ฮานอยเรียบร้อยเป็นยังไงจ้าร่ำรวยเฮงๆบอกให้วิ่งตัวไหนก็วิ่งบอกให้รูดตัวไหนก็มาบอกให้เด่นตัวไหนก็แตกนะครับทั้งแตกทั้งเด่นทั้งวิ่งทั้งรูดไม่รู้จะรวยอะไรก่อนเลยคุณพี่จ๋าวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหจะต้องตราตรึงกันไปอีกนานเนาะนะครับตราตรึงกันไปอีกนานเลยคุณพี่ครับตราตรึงกันไปอีกนานเลยโอ้โหพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านร่ำรวยอะไรกันขนาดนี้คุณพี่จ๋าร่ำรวยอะไรกันขนาดนี้นะครับเออแม่นไม่มีที่ตินะคุณพี่นะนะครับงวดนี้เนี่ยคุณพี่จ๋ารัฐบาลไทยงวดนี้นะครับคุณพี่ครับรัฐบาลไทยงวดนี้เนี่ยใครจะระวังอะไรไม่รู้แต่เฮียบอกได้เลยว่างวดนี้นะครับสายด่วนใบแดงเฮียตีนะเฮียตีคัดมาจากกองสลากเลยอะไรที่เขาเด็ดอะไรที่เขาดีตามสถิตินะครับนะตามสถิติต่างๆเลขเด็ดเลขดังเลขล็อกเลขอัดต่างๆเฮียนำมาใส่ไว้ให้ในใบแดงแล้วเป็นเลขสองตัวใครอยากได้พิมพ์คำว่าอยากได้มาให้เฮียหน่อย ใครอยากได้พิมพ์คำว่าอยากได้มาให้เฮียหน่อยคุณมิจ๋าตามมาสามเดือนแล้วค่ะแม่นมากค่ะโอเคคุณมาลีกราบขอบพระคุณครับนะกราบขอบพระคุณครับคุณมี่ครับนะใครที่ติดตามมานานคุณมี่จ๋าต้องบอกแบบนี้เลยว่านะครับคอมเมนต์กันมารัวๆได้เลยนะคุณพี่นะคอมเมนต์กันมารัวๆได้เลยใครอยากได้พิมพ์ว่าอยากได้มาเลยครับใบแดงรัฐบาลไทย ใบแดงรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมใครอยากได้พิมพ์คำว่าอยากได้มาเลยจากคุณพี่จ๋า บอกแล้วว่าวันนี้ถ้าครบห้าร้อยแชร์เดี๋ยวเฮียจะให้แคปใบแดงนะคุณพี่นะไม่ต้องเข้ากลุ่มวันนี้ก็ต้องได้ไม่เป็นไรคนน้อยก็ยังไลฟ์อยู่ถือว่า เอฟ ซี แฟนคลับอยากได้ ถือว่า เอฟ ซี แฟนคลับอยากได้โอเคเฮียจัดให้โอเคเฮียจัดให้คุณพี่จ๋านะครับนี่ฮะโอ้โหฮานอยวันนี้ครับปังจริงๆฮะมาหมดเลยครับหกเนี่ยหก สาม สาม หกก็มาแปดนี่แปดแปดนี่ก็มาห้านี่ก็มาห้าสี่นี่ก็มาทั้งวิ่งทั้งเด่นทั้งรูดวันนี้ฮานอยแตกหมดเลยนะครับอยากได้อยากมีโชคกับเฮียโอเคคุณพี่จ๋าขอให้มีโชคนะครับคุณพี่ครับงวดนี้ระวังสองเจ็ดไว้ด้วยคุณพี่จ๋าระวังสองเจ็ดไว้ด้วยนะคุณพี่ครับเฮียตีคนรักหวยไม่ขออะไรมากเลยไม่ขออะไรมากเลยนะวันพรุ่งนี้ไม่ว่าหวยจะออกเลขอะไรไม่ว่าหวยจะออกเลขอะไรมาในทิศทางไหนนะครับจะมีเลขดังเลขหลุดมาที่อยู่ในใบแดงเฮียหรือเปล่าอันนี้เฮียไม่รู้แต่เฮียบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าพรุ่งนี้ถ้าใครถูกหวยแล้วก็คุณมี่ครับขอคนละห้าบาทสิบบาทตื่นเช้ามาไปทำบุญนะไปทำบุญทำทานกันคุณมี่ครับนะเดี๋ยวเฮียจะให้ทุกคนนั้นร่วมกันทำบุญนะครับนะไปร่วมกันทำบุญครับไม่ต้องเอาเงินมาให้เฮียตีครับนะผมไม่ต้องการครับบางคนถูกหวยเป็นแสนนะบางคนถูกหวยเป็นหมื่นถามว่าจะมาให้เฮียตีเฮียตีไม่ต้องการรับนะครับแต่เฮียตีนั้นอยากให้ทุกคนนั้นนะครับร่วมกันทำบุญคุณมี่จ๋าถ้าพรุ่งนี้ใครถูกหวยรัฐบาลไทยจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ดีรางวัลที่สองก็ดีรางวัลที่สามก็ดีหรือจะถูกเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัวก็ดีนะครับใครถูกเลขเอาเป็นว่าพรุ่งนี้นะครับใครที่ถูกเลขจาก ปู่ไข่จากเลขหน้าไลฟ์สดตรงนี้จากวันนี้คืนหมาหอนคืนนี้เฮียไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยเข้ามาดูกันจะฟังเฮียไหมแต่เฮียขอพูดตรงนี้เลยว่าใครที่ถูกหวยจากเฮียตีไปแล้วคืนนี้นะครับพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาคุณพี่จ๋าถ้าถูกหวยจากเฮียไปแล้วนะครับวันถัดไปคุณพี่ครับตื่นเช้ามาได้เนี่ยทำบุญทำทานไปเลยบางคนให้เงินพ่อให้เงินแม่ทำบุญกับพระในบ้านคุณพี่จ๋าอนุโมทนาสาธุนะครับการที่เรารักษารักนะครับนะและก็ยังเลี้ยงดูคุณพี่จ๋าบุพการีนะครับยังไงเราก็เจริญนะครับสิ่งพวกนี้ในสิ่งที่คุณพี่ทำทำบุญทำทานพวกนี้คุณพี่จ๋าถ้าใครไปทำบุญที่วัดใครไปทำบุญที่อื่นที่ไหนก็ช่างเวลากรวดน้ำคุณพี่ครับขอหนึ่งข้อได้ไหมนะกรวดน้ำนะครับนะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับแผ่บุญบารมีให้ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ด้วยนะครับเฮียถือว่าท่านให้โชคเฮียมาเยอะมากมายเลยคุณพี่จ๋ารัฐบาลเนี่ยไม่รู้กี่สิบงวดเลยนะครับที่ท่านให้มาคุณพี่ครับนะแล้วท่านให้ไม่ได้ให้ดื้อๆครับให้แบบสองตัวแบบตรงๆเลยฮะไม่ต้องกลับเลยนะครับนะทุกคนที่ติดตามมานานๆจะรู้กันดีนะครับจะรู้กันดีคุณพี่จ๋าใครทำได้พิมพ์คำว่าสาธุรวยมาครับ ใครทำได้พิมพ์คำว่าสาธุรวยมาเลยจากคุณพี่จ๋าใครทำได้พิมพ์คำว่าสาธุรวยมาเลยครับ โอเคครับคุณพี่ครับโอเคนะคุณพี่นะได้สองสองเจ็ดมาหนึ่งใบโอ้โหสวยมากสองสองเจ็ดนะสองสองเจ็ดสวยมากคุณพี่จ๋าทำอยู่แล้วค่ะถ้าถูกโอเคโอเคคุณพี่คุณยุพานะขอให้คุณถูกขอให้คุณมีโชคครับคืนนี้ครับนะคุณพี่นะนะครับเฮียตีเนี่ยชอบมาแนะนำอะไรแบบนี้ให้ตลอดแหละถามว่าเฮียตีตั้งแต่ไลฟ์สดมาเนี่ยโอ้เฮียตีได้เงินจากแฟนคลับเยอะมากมายก่ายกองคุณพี่ครับสาบานให้ตายนะครับคุณพี่จ๋าไม่เคยนะเฮียไม่เคยรับเงินใครเลยนะคุณพี่นะไม่เคยไปขอเงินใครไม่เคยไปขอค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์ค่าไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นค่ากาแฟกาแฟเฮียไม่ขอเลยเฮียบอกแล้วครับเฮียตีคนรักหวยเป็นคนเล่นเลขเหมือนกันนะเฮียก็ซื้อหวยเหมือนกันถ้าคุณพี่ถูกคุณพี่นะถ้าคุณพี่ถูกนะถ้าเฮียตีถูกถ้าคุณพี่ถูกคุณพี่ไม่ต้องกลัวหรอกเฮียตีบานตะไทยแน่นอนถูกหวยรวยเฮงแน่นอนคุณพี่จ๋านะครับไม่ต้องมาให้เฮียหรอกถ้าคุณพี่ถูกเฮียก็ถูกถ้าเฮียถูกคุณพี่ก็ถูกเหมือนกันเพราะเราเล่นเลขตัวเดียวกันครับนะคุณพี่นะเพราะฉะนั้นแล้วเฮียไม่ต้องการน้ำใจครับต้องการคำว่าขอบคุณแค่นั้นคอยมากดไลค์กดแชร์ให้เฮียแบบนี้เฮียก็ดีใจชื่นใจมากพอแล้วคุณพี่ครับ นะครับผมอ่ะโอเคครับคุณคุณพี่ครับตอนนี้เลขกำยานมาแล้วสองเลขคุณพี่ครับใครอยากจะซื้อหวยนะเฮียบอกไว้ก่อนนะใครอยากจะซื้อหวยระวังมิจฉาชีพนะครับโดนหลอกโดนโกงคืนนี้ใครอยากจะซื้อเลขรัฐบาลไทยคุณพี่จ๋ารู้จักดีเฮงไหมรู้จักบ้านดีเฮงไหมหวยรัฐบาลใจบ่ายบ่ายจ่ายบาทละเก้าสิบสองบาทคุณพี่จ๋าหวยรัฐบาลไทยจ่ายบาทละเก้าสิบสองบาทคืนนี้ซื้อได้ซื้อเลยเพราะเฮียไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะอั้นเยอะไหมนะ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
อืมนะเดี๋ยวรอดูใบแดงคุณพี่จ๋าทีเด็ดวันนี้เฮียบอกได้เลยว่าอยู่ที่ใบแดงครับเพราะใบแดงเนี่ยเฮียไปรวบรวมเลขเด็ดๆมาแล้วทุกที่นะเฮียไปรวบรวมมานะไม่ได้ว่ารวบรวมอย่างเดียวเฮียไปดูก่อนว่าที่ใหญ่ๆเจ้าใหญ่ๆเนี่ยเขาเก่งอะไรเขาเน้นอะไรเขาระวังอะไรแล้วตลอดที่ผ่านมาใกล้ๆหวยออกเนี่ยมันจะชอบมีตัวเลขทะเบียนรถตัวเลขนู้นตัวเลขนี้ตัวเลขอะไรที่มันเป็นเกิดขึ้นในประเทศไทยเรานะครับแล้วมันก็จะออกทุกคนก็จะหาว่ามันล็อกแต่เฮียก็คิดว่ามันไม่น่าจะล็อกแล้วนะนะครับเฮียก็คิดว่ามันไม่น่าจะล็อกแล้วนะคุณพี่นะนะครับแต่เราเท่านั้นแหละคุณพี่จ๋าความบังเอิญนี้ว่าครับความบังเอิญเนี่ยเฮียก็เลยบอกเลยว่างวดนี้นะครับใครที่กลัวนะนะครับใครที่กลัวนะครับนะใครที่กลัวว่าคุณพี่จ๋า อ่านะครับสำหรับใครที่กลัวนะคุณพี่นะใครที่กลัวว่านะครับเลขจะล็อกเลขจะอะไรงวดนี้ไม่ต้องกลัวเลยคุณพี่จ๋าเพราะว่าต่อให้ล็อกเฮียก็ล็อกตามมาแล้วนะครับนะเฮียก็ล็อกตามมาแล้วนะครับนะเฮียเคยท้ามางวดหนึ่งเฮียบอกว่าเออล็อกให้ล็อกเลยนะฮอล็อกล็อกให้ล็อกเลยจำได้ไหมเลขในตำนานครับเก้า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 เจ็ดพูดยันตายงวดนี้เพราะเฮียพูดไว้เยอะเฮียบอกว่าถ้างวดนี้ล็อกล็อกให้ล็อกเลยแล้วมันออกเก้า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 เจ็ดคุณพี่น่าจะจำกันได้เนาะเฮียให้ใบแดงเก้าเจ็ดคุณพี่ครับเต็มเท้าครับ ใบแดงครับใบแดงรัฐบาลนะครับนะทุกคนที่ติดตามมานานเขาจะรู้แต่คนใหม่ๆเนี่ยจะยังไม่รู้หรอกว่าเออใบแดงเฮียตีมันคือใครวะเฮียตีเนี่ยมันคือใบแดงมันเป็นแบบไหนนะคุณพี่นะใบแดงเนี่ยมันเป็นแบบไหนคุณพี่จ๋าเดี๋ยวเฮียให้ดูเดี๋ยวเฮียให้ดูคุณพี่ครับถ้าใครไม่เชื่อว่าเฮียตีแม่นคุณพี่ครับพิมพ์มาใน YouTube เลยว่าเฮียตีคนรักหวยนะนี่ฮะพิมพ์มาใน YouTube เลยว่าเฮียตีคนรักหวยคุณจะเจอกับใบแดงนี่เห็นไหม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 นี่ฮะใบแดงรัฐบาลไทยนี่คือใบจากเฮียตีนี่คือสูตรตำรับเฮียตีเนี่ยอยู่ที่นี่นี่คือเพจจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะร่วมกันอนุโมทนาคำว่าสาธุรวยครับวันนี้ใครอยากจะซื้อหวยใครอยากจะซื้อเลขกดลิงก์ด้านล่างได้เลยใครที่กดลิงก์ด้านล่างได้แล้ววันนี้กดหัวใจกดไลค์ในลิงก์ให้เฮียด้วยคืนนี้นะถ้าได้เลขใบแดงจากเฮียไปแล้วซื้อได้ซื้อครับเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะอั้นหรือเปล่านะไม่รู้ว่าจะอั้นเลขเฮียตีหรือเปล่านะคุณพี่นะเพราะถ้าหลุดไปเมื่อไหร่ผมบอกได้เลยว่ามีอั้นแน่นอน เฮียตีไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหนหรอกครับเฮียตีไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหนไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยแล้วก็ไม่ได้เป็นคนใหญ่คนโตนะครับเลขที่เฮียให้มาถามว่าเขาจะล็อกกันไหมนู่นนี่นั่นเขาไม่มาสนใจเฮียตีหรอกครับแต่เฮียตีบอกว่าอ่าโอ้โหพูดผิดพูดถูกลิ้นพันหมดแล้วแต่เฮียตีบอกได้เลยว่าเฮียเนี่ยไปแอบรู้เลขเด็ดมานะไม่ว่าจะเป็นเจ้าใหญ่ๆนะครับสำนักเด็ดๆนะครับหรือว่าจะเป็นเลขวงในอะไรแบบนี้เฮียตีไปรวบรวมมาไว้ให้แล้วนะครับทุกงวดทุกงวดทุกคนจะรู้กันดีครับทุกคนจะรู้กันดีสำหรับหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมนะครับผมโอเคครับร่วมกันพิมพ์สาธุรวยสาธุรวยสาธุรวยจากมิจ๋าไม่รู้ว่าปู่ไข่ให้เลขอะไรก็ดูกันเอาแล้วกันนะสาธุรวยสาธุรวยสาธุรวยจากมิจ๋า สาธุรวยสาธุรวยสาธุรวยจากคุณพี่จ๋าสาธุรวยสาธุรวยสาธุรวยจากคุณพี่จ๋านะครับอ่ะเออมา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 อิติอิติกุมาระไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะราภาพระวันตุเมสาธุรวยสาธุรวยสาธุรวยนะปู่ไข่นะขอโชคขอลาภให้ลูกให้ร่ำให้รวยนะจะแทงเลขอะไรปู่จะให้อะไรงวดนี้ขอให้โดนเต็มๆขอให้โดนเต็มๆนะขอให้ลูกถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งถ้าไม่ได้รางวัลที่หนึ่งชวดไปขอให้ได้เงินได้โชคได้ลาภในวันพรุ่งนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุคุณพี่จ๋านะครับสาธุรวยสาธุรวยสาธุรวยร่วมกันคุณพี่ครับเออมานะมานะคุณพี่นะนะครับอ่ะมาคุณพี่จ๋า เออมีคนหนึ่งเนี่ยทายถูกนะว่าแปดแปดอะไรนะ อ่าดีเฮงเก้าเก้านะคุณพี่อยากจะซื้อหวยนะสองตัวบาทละเก้าสิบสองบาทหวยไทยบอกได้เลยว่าบาทละเก้าสิบสองนี่ราคาดีมากนะราคาดีมากคุณพี่จ๋าเลขอั้นน้อยมากเพราะคืนนี้เขายังไม่ได้อั้นเลยเดี๋ยวได้ใบแดงจากเฮียแล้วไปซื้อเลขด้านล่างได้เลยนะเดี๋ยวได้เลขเด็ดๆจากเฮียแล้วไปซื้อในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะพี่นะนะครับเออคุณพี่จ๋าจัดไปจากคุณพี่นะครับ โอ้โหใบแดงเนี่ยใบแดงเนี่ยนี่เดี๋ยวให้แง้มๆดูใบแดงเนี่ยนะเดี๋ยวจะหาว่าเฮียโกหกเนี่ยดูใบแดงเนี่ย นี่นี่นี่หนึ่งหางจากใบแดงเนี่ยให้แง้มดูนี่นี่นี่อ่ะดูเนี่ย อ้าวมาคุณพี่จ๋านะพิมพ์คำว่าสาธุรวยสาธุรวยสาธุรวยแคปกำยานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปแคปใบแดงต่อเลยคุณพี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปแคปใบแดงต่อเลยคุณพี่จ๋าวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเฮียจะพาทุกคนนั้นร่ำรวยเงินทองครับใครที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็อย่าลืมแปดแปดห้าไว้ด้วยนะเออเบิ้ลหน้าอีกแล้วเบิ้ลหน้าอีกแล้วเบิ้ลหน้าอีกแล้วคุณพี่จ๋าเบิ้ลหน้าอีกแล้วใครทันวันนี้ก็ขอให้รวยขอให้รวยครับใครทันวันนี้ก็ขอให้รวยใครที่พลาดไปวันนี้บอกได้เลยว่าพลาดมากนะคุณพี่นะพลาดมากครับเออมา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  อ่าพิมพ์คำว่าสาธุรวยเลยครับคุณพี่ครับพิมพ์คำว่าสาธุรวยเลยฮะอ่าพิมพ์คำว่าสาธุรวยได้เลยครับพิมพ์คำว่าสาธุรวยได้เลยอ่ะใบแดงพร้อมไหมจ๊ะ ใบแดงพร้อมไหมคุณพี่จ๋าใครพร้อมแคปใบแดงพิมพ์คำว่าพร้อมรัวๆให้เฮียตีหน่อยนะครับใครพร้อมแคปใบแดงพิมพ์คำว่าพร้อมมาให้เฮียตีหน่อยใครพร้อมแคปใบแดงพิมพ์คำว่าพร้อมรวยมาให้เฮียตีหน่อยนะครับพิมพ์คำว่าพร้อมให้รัวๆหน่อยคุณพี่จ๋า อ่าพิมพ์คำว่าพร้อมให้เฮียหน่อยคุณพี่ครับใครพร้อมแคปสายด่วนใบแดงวันนี้พิมพ์คำว่าพร้อมมาหน่อยนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเลยนะครับซื้อได้ซื้ออัดได้อัดเน้นได้เน้นเฮียบอกแล้วนะเฮียบอกแล้วนะอย่าหาว่าเฮียตีไม่เตือนนะพี่นะอย่าหาว่าเฮียตีไม่เตือนนะเพราะบอกได้เลยว่าเลขในดวงใจของในหนึ่งเลขของเฮียเลยนะครับนะคุณพี่จ๋าเฮียตีสบายดีเปล่าครับสบายดีครับเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ชีวิต <laughs> นะครับเออทักเหมือนคนรู้จักกันเลยเนาะนะครับผมเออมาคุณพี่จ๋าขอบคุณนะครับความเป็นห่วงนะความเป็นห่วงเป็นใยนะจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเฮียตีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับนะนะครับขอบพระคุณจริงๆอ้าวพิมพ์คำว่าพร้อมรัวๆมาเลยคุณพี่ พิมพ์คำว่าพร้อมรวมๆเลยวันนี้ถ้าได้เลขใบแดงไปแล้วบอกจำที่เฮียบอกได้ไหมเปลี่ยนที่ซื้อครับเปลี่ยนที่แทงซะฮวงจุ้ยการรับเงินจะสิ้นปีแล้วเปลี่ยนที่ซื้อเปลี่ยนที่แทงยับอย่าไปฝากพ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกาซื้อซื้อจะซื้อด้วยซื้อด้วยตัวเองนะครับจะซื้อก็ซื้อด้วยตัวเองคุณพี่จ๋าอย่าไปขัดลาภขัดโชคกันนะครับอย่าไปขัดลาภขัดโชคกันจะซื้อก็ซื้อด้วยตัวเองคุณพี่จ๋าดวงเราจะรวยใครก็หยุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้นะครับใครก็หยุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้คุณพี่จ๋าเอามาพร้อมรวยเพียงว่าพร้อมมาเลยจ้า อ่ะมาถ้าพร้อมแล้วไปจ้ะอ่ะไปจ้ะไปจ้ะคุณพี่จ๋าไปจ้ะไปไหนไม่รู้จ้ะมาจ้ะมาจ้ะสายด่วนนะครับนะไม่ใช่สายด่วนสิเป็นเลขล็อกวงในเออนะเฮียไปรวบรวมมาให้แล้วนะครับนะอ่ะคุณแม่จ๋าพร้อมไหมตอนนี้เสียงชัดภาพชัดไหมครับตอนนี้เสียงชัดภาพชัดไหมเพราะว่าเดี๋ยวเฮียจะต้องลบไลฟ์สดนี้ไงนะครับเดี๋ยวเฮียจะต้องลบไลฟ์สดนี้ไงใครจะซื้อเลขกดลิงก์ด้านล่างได้เลยดีเฮงเก้าเก้าอย่าลืมชื่อนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนคืนนี้ซื้อได้ซื้ออัดได้อัดคุณพี่จ๋าอ่ะคุณพี่ครับถ้าพร้อมแล้วไปครับ ใบแดงรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมจากเพจเฮียตี๋คนรักหวยขณะนี้นะครับขณะนี้เนี่ยเวลา สองทุ่มยี่สิบหกนาทีนี่คือไลฟ์สดจากเพจเฮียตี๋ตัวจริงเสียงจริงคุณพี่จ๋าใครแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้ฉันจะรวยใครแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้ฉันจะรวยจากคุณพี่จ๋าใครแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้ฉันจะรวยคุณพี่ครับ งวดนี้ฉันจะรวยงวดนี้ฉันจะรวยงวดนี้ฉันจะรวยคุณพี่จ๋ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามงวดนี้ฉันจะรวยงวดนี้ฉันจะรวยงวดนี้ฉันจะรวยกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปซื้อได้เลยกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปซื้อได้เลยคุณพี่จ๋าบ้านดีเฮงครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เฮียคิดว่าเลขเฮียอั้นแน่นอนเพราะว่าเป็นเลขดังด้วยเนี่ยเป็นเลขดังทางนั้นเลยนะคุณพี่นะเป็นเลขดังทางนั้นเลยคืนนี้เขายังไม่ได้ล็อกคืนนี้เขายังไม่ได้ล็อกกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปซื้อได้เลยกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปซื้อได้เลยคืนนี้ไม่มีอั้นใครกดลิงก์ด้านล่างได้แล้วกดหัวใจลิงก์ให้เฮียด้วยอ่ะถ้าแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้ฉันจะรวยให้เฮียหน่อยนะครับใครแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้ฉันจะรวยให้เฮียหน่อยโอเคคุณบุษยากราบขอบพระคุณมากครับ กราบขอบพระคุณมากครับคุณพี่ครับโอเคนะคุณพี่นะในกลุ่มคืนนี้บอกได้เลยว่าร่ำรวยเงินทองครับแปดห้านะเฮียตีก็มีนะใบแดงเฮียตีก็มีเนี่ยแปดห้าเนี่ยกำยานก็มีอ่ะเอาสิครับนะใครจะไปรู้ว่าเลขมันจะตรงกันใครจะไปรู้ครับคุณพี่จ๋าไม่มีใครรู้ได้เลยว่าเลขในกำยานเนี่ยจะเป็นเลขอะไรนะคุณพี่นะนะครับเฮียก็อาราธนาตามบอกเอ่อกับปู่ไข่ท่านนะครับตามที่ทุกคนได้ยินแหละฮะคุณพี่ฮะนี่แหละครับตามนั้นเลยคุณพี่จ๋านะขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆนะครับขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆใครคิดอะไรขอให้สมปรารถนาจะส่งปีเก่าแล้วคุณพี่จ๋าส่งท้ายปีเก่าด้วยการรับเงินรับทองหน่อยเกิดปีหน้าฟ้าใหม่คุณพี่ครับนะเราจะมารับเงินรับทองเกิดปีฉลูปีวัวทองนะครับขอให้ได้รับเงินรับทองกันทั่วหน้านะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับเฮียตี๋คนรักหวยนะครับก็ขอกราบสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยนะคุณพี่นะกราบสวัสดีปีใหม่ครับอะไรที่มันไม่ดีครับทุกโศกโรคภัยขอให้ทิ้งไว้ในปีนี้ นะครับนะปีหน้าขึ้นปีใหม่แล้วขอให้เป็นปีฉลูทองขอให้เป็นปีโกยเงินโกยทองนะคุณพี่นะอุดมสมบูรณ์อย่างดัวอย่างวัวเลยนะคุณพี่นะนะครับปีหน้าเนี่ยขอให้ทุกคนนั้นได้ยินเสียงเฮียก็ขอสวัสดีปีใหม่สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักของเฮียทุกคนทุกท่านด้วยนะครับบอกแล้วนะอยากจะลองเปลี่ยนที่ซื้ออยากลองเปลี่ยนที่แทงคุณพี่จ๋าอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนะครับเชื่อเฮียตีเถอะเฮียตีช่วยคุณได้นะครับอ่ะใครอยากจะซื้อเลขนะครับกดลิงก์ด้านล่างซื้อได้เลยนะสำหรับวันนี้ครับเฮียตีคนรักหวยต้องกราบขอตัวลาไปก่อนคุณพี่จ๋ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักของเฮียทุกคนทุกท่านนะครับกราบสวัสดีคนไทยด้วยและก็สปปลาวและก็คนเกาหลีนะสวีเดนออสเตรเลียนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคุณพี่นะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์รับเงินรับทองกันทั่วหน้าด้วยสำหรับวันนี้เฮียตีต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านสวัสดีจ้า